โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมไม้กับรายการ mai ch เราก็อยู่กับเกมเดิมนะครับ Garena RoV Thailand กันอย่างเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวฮีโร่นะครับ ที่ อยากรีวิวมาค่อนข้างนานแล้วครับ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะ จะเห็นกันแต่ใน rank สูงๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ ช้างนะ น่าจะช้างนะนะ อ่า ก็ขอเรียกสั้นๆว่าช้างแล้วกันนะ ก็ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งแท้งครับผม แล้วมีพลังชีวิตค่อนข้างสูง จะบอกว่าตัวนี้อยู่ในตำแหน่งแท้งก็ใช่นะครับ แต่ว่ามัน skill มัน support เพื่อนได้ดีมากเลยนะครับ มาดู skill ติดตัวนะครับผมก็เป็นการแบบ ล้างสถานะผิดปกติ ทุกอย่างนะครับ ทั้ง stun ทั้งติดพิษอะไรทุกอย่างนะ slow ล้างออกหมดนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วย เป็นเวลา สอง วินาที skill ติดตัวนี้จะทำงานทุกๆ แปด วินาทีโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ แปด วิ แปด วิ มันก็จะวิ่งเร็ว แล้วก็ ลบสถานะผิดปกติทั้งหมด หนึ่ง ครั้งนะครับผม เป็น skill ติดตัวที่ค่อนข้างดีเลย ไอ้ skill ที่หนึ่งนะครับผม เป็นการปล่อยคลื่นน้ำไปทางทิศทางที่เราเลือกนะครับผม เพื่อสร้างความเสียหายเวทแล้วก็ทำการ slow ศัตรูนะครับ เป็น skill slow ที่โคตรหนืดเลยนะ skill ที่หนึ่งมัน ต่อมาครับผม skill ที่สองเป็นการแบบกระทืบพื้นนะครับผม เพื่อสร้างความเสียหายเวทแล้วก็ทำให้ศัตรู slow อีกเช่นกันนะครับผม skill ที่สามเป็น skill เด็ดของตัวช้างเลยนะ ก็คือเป็นการเรียกพลังงานนะครับผม อะไรพลังงานคาออส อ่า ก็เป็นการ เรียกนะครับผมโล่กระจายออกไปนะครับ เป็นวงกว้างนะ แล้วก็ เพื่อนเรานะครับผมจะไม่โดน stun ไม่โดนพิษ ไม่โดนอะไรทั้งนั้นนะครับผม อ่า เป็นการแบบ ลบสถานะผิดปกติทุกอย่างออกนะครับ แต่ว่าเสียดายมันแค่สองวิ แต่สองวินี่ก็พลิกจังหวะเกมได้เลยนะ อย่างเช่นกิลเดอร์มา skill สามใช่ไหม เรากด skill นี้เปิดให้เพื่อนนะ เพื่อนเราก็วิ่งออกมาจาก วงของกิลเดอร์ได้นะครับผม สองวินี่ก็เป็น skill เด็ดของตัวนี้เลย โอเค ไปดู item ที่ผมจะออกให้ตัวนี้กันครับผม อ่า ก็จะออกเป็นเซตนี้นะครับผม ซึ่ง ประกอบไปด้วยรองเท้าบวกเกราะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคาถาน้ำแข็งเอามา combo กับ skill skill หนึ่งของตัวนี้นั่นเอง ซึ่ง skill หนึ่งก็ทำการ slow อยู่แล้ว skill สองก็ทำการ slow อยู่แล้ว สกิ item ชิ้นนี้ก็ทำการ slow ด้วยนะ คือแบบ slow กันหนักๆไปเลยครับผม หลังจากที่ slow เสร็จผมก็จะเน้นไปทางเกราะเลยนะ ก็ชิ้นที่สามจะเป็นสร้อยที่สร้าง barrier ดูดซับความเสียหายเวทนะครับ นะ ส่วนชิ้นที่สี่นะครับผมก็จะเป็นเกราะเขียว เกราะเขียวนี่คือเวลาเราโดนโจมตีนะ จะทำให้ฟื้นฟูพลังชีวิต แปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง วินาทีนะครับ cooldown item ชิ้นนี้ สิบ วิ ทำให้เรา เด้งเลือดนั่นเอง แล้วก็บวกพลังชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อย ด้วยนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้ ไอเทมชิ้นนี้ก็บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ ไอเทมชิ้นที่สอง เอ้ย ชิ้นที่สาม ส่วนไอเทมชิ้นที่ห้านะครับผม ก็บวกพลังชีวิต หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็บวกเกราะด้วย สกิลติดตัวก็คือเวลาได้รับค่า assist หรือว่าค่าการช่วยเหลือ หรือว่าได้ kill นะครับ จะทำให้เลือดเราเด้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า วินาทีนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็ cooldown สิบ วิเช่นกัน ชิ้นสุดท้ายนะครับผม บวกพลังชีวิต หนึ่งร้อย แล้วก็เวลาเราตายนั่นเองก็จะทำให้เกิดขึ้นมาใน เกิดขึ้นมานะครับผม ภายใน สาม วิ แล้วก็มีพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี ทั้งหมดของเรานะครับผมก็ออก สาม ชิ้น สี่ ชิ้นนี้มาก็ได้เลือด ได้ เอช พี มาค่อนข้างเยอะแล้วนะ เกิดมาทีนี้ก็ยังถึกอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวช้าง อ่า โอเค มา ก็ลุยเดี่ยวกันไปเลยครับผม จับคู่ค่อนข้างเร็วนะ มา ก็แปลกนะครับผมสำหรับตัวช้างนะ ผมคิดว่าสกิลมันครบเครื่องนะครับผม ทั้งสกิล slow แล้วก็สกิลที่ cooldown ค่อนข้างเร็วนะ สกิลสอง spam skill ได้รัวๆกับสกิลช่วยเพื่อนอย่างสกิลสามนะ เห็นแต่ rank บนๆเล่นกันนะครับผม rank ล่างๆนี้ไม่ค่อยเห็นนะ อ่า ก็แปลกนะ โอเค ก็เปิดเกมมาครับผม ทีมต้องการโคโยตี้นะ <laughs> มาครับ คุม อ่า มาละ เป็นตัวแท้งนะครับที่สกิลค่อนข้างครบเครื่องนะครับ พอสมควรเลย แต่ทำไมไม่มีใครเล่น ปกติจะเห็นกันในแบบ rank Platinum ขึ้นไปนะครับผม rank Gold ลงมาอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยเห็นนะ สกิล Challenger ผมเอาเป็นสกิลนี่ดีกว่า สแปมระเบิดนะครับ เพราะว่าชอบ ชอบไอ้นี่นะ สกิลระเบิด เพราะว่ามันได้ kill ง่ายดี แล้วก็ช่วยเพื่อนก็ได้นะ ช่วยเพื่อนไล่ kill ก็ได้ โอเคอยู่ อ่าครับผม นี่ก็จะเป็นเกมของ แพลตินัมนะ ดูภาพรวมทีมนะครับผมก็ ก็ค่อนข้างโอเคนะ ก็ทีมผมก็มีผมแท้งตัวเดียวนะครับ แล้วก็ Assassin Carry แล้วก็ Mage สอง ทีมของเขาก็ อืม ก็โอเคนะ แต่รู้สึก Butterfly เขาน่าจะโหดมากนะครับผม รู้สึกว่าโล่นี้โล่ตันนะ น่าจะโล่ตันละ ก็ต้องรอดูกันครับ ตัวดึงมาใหม่นะครับผม กราฟก็เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างโหดนะครับ ถ้าเกิดสกิลสามโดน แบบเข้าจังหวะดีๆนะ แต่ว่ามีผมไง ผมเล่นช้างไง เข้ามาแบบ cancel สกิลสามของเขาได้นะครับ ในเกมอาจจะมีให้ชมกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าในเกมนี้ รอชมกันเลยครับ อืม ผมว่าผมจะไปล่างนะ โอเค ล่างก็ได้ครับผม เพราะว่าตัวนี้น่าจะฟาร์มครับ จริงๆ ถ้าเกิดเล่นตัว assassin ที่ต้องใช้ mana อย่างนาครอฟนะ ถ้าเป็นผมผมจะไปฟาร์มเลนบนก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวมันต้องใช้ mana นะ ก็เลยฟาร์มไอตัว creep เลนบนนะครับ มันจะได้ buff สีฟ้านะ เอาไว้ลดลด cooldown แล้วก็เด้ง mana ด้วยนะครับ ลด mana โอเค เราจะเจอใคร เจอกับไวโอเลตนะครับ โดน โดนกลิ้งยิงรัวๆแน่เลย อ่า แล้วก็ บอกเคล็ดเคล็ดจะบอกว่าเคล็ดลับก็ได้นะครับผมสำหรับ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งของตัวช้างนะครับ คล้ายๆกับ skill ของแวนเฮลซิงอ่า คล้ายๆกับ skill สามของแวนเฮลซิงก็คือต้อง โจมตีในระยะใกล้นะครับผม มันถึงจะแรง เพราะว่ามันจะกระจายไปไง มันยิ่งไกลมันก็จะยิ่งกระจาย ถ้าเกิดโดนใกล้ๆนี่คือมันจะโดนแบบกระจุกกระจุกอยู่นะครับ ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวผมจะไปเลนบนนะ เพราะว่ารู้สึกเลนล่างเขาก็มาตัวเดียวอะ เลนบนเราจะโดนกดเลนเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวไปช่วยแล้วกัน ผมจะพยายามใช้ skill ใกล้ๆนะ เพราะว่ามันจะได้โดนแรงๆนะ เกือบเกือบโดนแล้วไง ตัวก็ใหญ่นะเว้ย ทำไมตีเบาเบาวะช้าง สังเกตนะครับผมก็ตัวผมนะ ก็จะมีแสงสีฟ้าๆขึ้น แล้วก็จะวิ่งเร็วนะครับ ทุกๆแปดวิเลย เป็น skill ติดตัวนั่นเองอ่า โอเค เอาบะล่ะ เอาบะล่ะ แวนยิงไปครับ แวนยิงไป ผมแทงอยู่ เฮ้ย มันมาเยอะ ถอยดีกว่า อืม ถอยไม่ทันละ อือหือ โดน Butterfly gank นะครับ โอ้โห แล้วมันมีกฎกันป้อมไง แวนน่าจะได้ คิว อาร์ สังเกตนะครับผม เวลากราร์กตายนะ จะระเบิดตู้ม อ่า แวนเจ็บหนักเลยนะครับ ก็คือแบบมันเป็น skill ติดตัวของกราร์กนะครับ เวลาตายแล้วจะระเบิดตัวนั่นเอง แบบบางคนไม่รู้นะ ก็แบบตายแล้วก็ไม่วิ่งออกนะครับผม ก็เลือดน้อยๆก็จะตายได้นะครับ ทำมันเล่นไปนะ skill ของกราร์กค่อนข้างแรง อ่า รู้สึกว่าบวกกันแล้วนะครับเลนบน ไม่ได้ kill เห็น warp มาแกบัตเทิลไฟมาแก มันเป็นอะไรวะ แล้วก็ trick การเล่นของตัวช้างตัวนี้ก็คือ ต้องพยายามหาจังหวะ skill สามสวยๆนั่นเอง skill สามสวยๆก็คือไม่ใช่ skill สามเปิดนะครับ แต่คือ skill สามช่วยเพื่อนนั่นเอง เวลาเพื่อนโดน ตรึงหรือว่าโดนพิษโดน slow นะครับ เรากด skill สามช่วยเพื่อนนั่นเองครับนะแบบเนี้ยโดนถ้าแบบผมโอเควิ่งวิ่งโอเคเปิด skill ออกมาก่อนครับ เพราะว่า skill ของ Butterfly มัน slow ได้ไง skill หนึ่งอ่ะ โอเคมาแล้วบวกต่อเลย slow เนี่ยมันดูดโดนดูดสองตัวด้วย จะตายแล้วนี่ระยะใกล้ๆนี่ต้องวิ่งออกมานะครับผมถ้าอยู่ในวงนั้นผมอาจจะตายนะเลือดผมน้อย ก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe Channel นี้ฝากกดด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะได้รับชมกันก่อนใครเลย ไปการเลนกลางสักแป๊บหนึ่งรู้สึกกาลีเขาจะดันนะ เอาปะล่ะ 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 จะเอาปะล่ะ ใกล้ๆครับ นี่เจ็บ เจ็บหนัก เอางาฟาดเป็นไง มาเด้ มาเด้ กาลีเจอผมนี่ กาลีจะแพ้ทางตัวผมนะครับ เพราะว่าเขาจะสโลว์ผมก็ไม่ได้นะ อ่า เขาจะสโลว์ผมไม่ได้นะครับ เขาก็เลยแพ้ทางนั่นเอง เลนบนรู้สึกว่าบวกกันอีกแล้วครับ ไปช่วยเลนบนก่อน เดฟก่อนเพื่อน เรามาแล้ว เอาเร็วเร็วเร็วเลย เฮ้ย กด skill สามเลยครับผม กันทุกอย่าง โอเค ออกมาดิ ควิกซี่ ไปโดน skill มันอีก มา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  slow slow ระยะประชิด นี่ slow เจ็บ เจ็บหนักครับผม โดนใกล้ๆนะ อย่างที่บอกครับผม คล้ายๆ skill แวนนะ คล้ายๆ skill สามแวน เข้าไปชิดตัวให้มากที่สุดแล้วค่อย skill ครับ อ่า skill ดีตัวทำงานนะครับผม วิ่งเร็วแล้วก็ลบ buff ทุกอย่างทิ้งนะ นี่ไง มาเด้ มาเด้ ดึงโดนปะล่ะ เอาเด้ ตอนที่ skill ตัวผมทำงานอยู่ตัวของกลากดึงมานะ ก็ดึงผมไม่ไปนะครับผม ตัวผมก็ไม่ไม่ไปตามที่โดนดึงนะ เอาดิ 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 จะดูดเหรอ ไม่ให้ดูดเว้ย เอาดิ เฮ้ย มันดูด หลบก่อน อ่า เวลามันดูดนะครับผม พยายามวิ่งอยู่หลังมันนะ ไป ไปคนละทิศทางกับที่มันดูดนะครับ จะทำให้เราไม่โดนดูดนั่นเอง ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น บวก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  ต้องบวกแล้ว ต้องบวกแล้ว มันไม่กลับงี้ต้องบวกแล้ว โอเค skill โดน สอง skill สอง เรียบร้อย เก็บสองครับผม ได้อีกตัวเนี่ย ถ้ามันเข้ามาเนี่ย ระเบิด skill หนึ่ง โอ้โห skill หนึ่ง เมื่อกี้ mana ไม่พอไปแป๊บหนึ่งอ่ะ ผมจะกดใช้อ่ะ ไม่เป็นไร เพื่อนเราก็ได้ kill อยู่นะครับ เมื่อกี้จะกดใช้แล้ว แต่ว่า mana มันไม่พอนะครับ รู้สึกว่าเสี้ยววีมั้ง รู้สึกกดไม่ติด โอเค ทีมของเราก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสียป้อมเลยนะ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้เล่นในโหมด Ranking นะครับผม แพลตินัมนั่นเอง rank Platinum ครับ คือผมก็อยากเล่นในแรงค์สูงกว่านี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แต่ว่าคือ ไอ ดี ตอนนี้ ไอ ดี ผมนะครับ ก็ยังอยู่ในแรงค์แพลตินัมอยู่นะครับผม เอาไว้ขึ้นแรงค์อะไร ไดมอนด์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นกันอีกทีนึง มาดิ เอาดิ นี่มันยิงหรือสกิดเนี่ยฮะ ยิงหรือสกิด ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับ เอาดิ ใกล้ๆบล่ะ เอาดิ กาลี กาลี สโล อ่า สโล กาลีน่าจะเสร็จผมแล้วครับ เรียบร้อย สู้ผมไม่ได้เลยนะ สังเกตนะครับผม กาลีจะสู้ผมไม่ได้เลย เพราะว่าผมไม่จะไม่โดนเขาสโลนะครับ แล้วก็ผมเอาคาถาน้ำแข็งมาด้วยนะครับ ซึ่งเอามา combo กับ skill สองนั่นเอง ซึ่งเป็น skill spam ได้นะครับ cooldown ค่อนข้างเร็วเลย skill สองผม ทำให้กาลีเขาติด slow รัวๆนะ ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยจะ warp กลับทำไมวะเนี่ย เฮ้ยมันมา โอ้โหเยอะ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  โดนดึงไง โดนดึงไง ผมกด skill สาม โอเค เป็นไง สวยงาม สวยงาม กด skill สามรอด เป็นไง ต่อเลยครับ ต่อเลย ต่อเลยครับ slow ต่อเลยครับ กาลี กาลี ยิงกูหรือสกิด เอาปะล่ะ หลังก่อน โอเค สวย ต่อเลยครับผม สโลมู อื้อหือ คือผมเป็นตัวแท้งตัวเดียวไง ผมต้องพยายามรับ skill ของกาลีนะครับผม เวลากาลีกา skill สามมา ผมต้องพยายามไปบังให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าเราเลือดเยอะสุดไง ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเราจะเจ็บหนักนะ ทีมเราบางๆทั้งนั้นเลย มีผมถึกอยู่ตัวเดียว โอ้แล้วไปบวกกันเลนบนไง ผมฟาร์มอยู่เลนกลาง จริงๆน่าจะถอยนะ อ๋อ เมื่อกี้สู้ได้แล้วอะ ถอยเหอะ ถอยเหอะ โดนดูด ผมกด skill สาม โอเค ได้อยู่ ระเบิด ดงตีน ถอยเลย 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 ถอยดี ทำไมไม่ถอยอ่ะ อืม กาลียิงมาแล้วครับ หลบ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  นี่ไง นี่ไง โห บัตเทิลไฟมา สู้ได้ปะเนี่ย สู้ไม่ได้ครับผม บัตเทิลไฟ skill ครบเลย นั่นไง จริงๆ เมื่อกี้น่าจะถอยนะ เพราะว่าฝั่งเรามันไม่พร้อมแล้วไง แต่ว่ายังไง มั่นใจในตัวแท้งหรือว่าอะไร คือเห็นผมเข้าไปจะบวกใช่ไหม ก็เลยเข้าตามกันหรือว่าไง คือผมไม่ได้จะบวกเลยนะครับผม แต่คือผมพยายามอยากจะช่วยเขานะโอเค เอากันใหม่ครับผม ตั้งหลัก ตั้งหลัก รู้สึกเลนบนเราจะโดนยำอีกแล้วนะครับ อืม เสียป้อมครับผม ป้อมล่างก็เสียแล้วนะ ป้อมบนก็เสียแล้วครับผม แต่โดยรวมทีมผมก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ มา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  รอมันเดินออกมาเนี่ย ไปล่อตีนให้ก่อนก็ได้ เอามา สโลว์ให้ นี่ หลังหลัง กลากดูดแล้วครับ กด skill สามเลย อ่า เพื่อนเราก็จะไม่โดนเขาดูดนะ โอเค ผมยืนรับ damage ของกาลีได้อยู่ครับ ไม่เป็นไร ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ อะไรอะไรเนี่ย ยืนยันไปแล้วกัน โอเค ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น และกูโดนทุก skill โดนทุก skill จะตายแล้ว โอ้โห skill ติดตัวทำงานครับ โอ้ย รอดมาได้หวุดหวิดนะ เมื่อกี้ skill ติดตัวเรานะครับ ทำให้ลบ buff นะครับ ทุกอย่าง แล้วก็วิ่งเร็วนั่นเอง ทำงานพอดีนะ ก็เลยวิ่งออกมาจากดงตีนได้อย่างฉิวเฉียดนะครับผม อ่า คลิกซี่ก็บอกว่าเขาโดนตุ๋ยนะ เดฟมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่โดน slow อยู่แล้วผมอะ กด skill สามรอดครับ สวนเลย สวนเลย เดี๋ยว slow ให้ slow อยู่ ติด slow อยู่ ทำไมจะกลับมาสวนเหรอ ทำไมเรา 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 คิดจะล้มช้างมันไม่ มันไม่ง่ายนะเว้ย งานนี้งานช้างครับผม <laughs> อะไรวะ อ่า ผมก็ได้ของมาสองชิ้นแล้วนะ ทำเป็นเล่นไปนะ ได้คาถาน้ำแข็งกับได้บาเรียกันเวท แล้วก็โอเคได้มาชิ้นที่สามเป็นที่เรียบร้อยครับผม เสื้อเกราะเขียวนะครับ เวลาเราโดนโจมตีจะทำให้ เอช พี ของเราเด้งขึ้นมานั่นเอง เพราะว่ายังไงเราก็ต้องรับตีนอยู่แล้วอะ คือเกมนี้เราเป็นตัวรับตีนตัวเดียวนะครับผม มาเด้ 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 มาเฟียไม่กลัวครับ กลัวมาลุม อ่า โอ้โห โดน ผมกด skill สามครับผม อ่า เตียวเซียนรอดจากการโดนดูด มาเด้ มาเด้ เอาเด้ หืม อื้อหือ รู้สึก assassin เราก็ห้าวเหลือเกินนะ อื้อหือ จะตายแล้ว วิ่งสิครับ จะอยู่ทำไมล่ะ วิ่งเข้าป่า โอเค เลือดเด้งแล้วครับผม บวกต่อได้ skill อื้อหือ บัตเทิลไฟ กระโดด เฮ้ย มันยิง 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 แวน จะบอกนะแวนตายอ่ะ ไม่ตาย โอเคครับผม ดันป้อมยาวเลย สวยงามครับ สวยงาม รู้สึกว่าทีมผมก็เล่นค่อนข้างโอเคนะ ทีมของเขาก็เล่นค่อนข้างโอเคครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอช้างมันจะลำบากนะ แบบทีมไหนที่แบบจะเอาแบบกิลเดอร์มา skill สาม มีหน้ามา skill สาม อะไรอย่างงี้ คือแบบถ้าเกิดเจอช้างไปทีนี่เงิบนะครับผม เพราะว่า skill สามไม่ติดนะ เจอแบบนี้คือเงิบแน่นอนอ่ะ อ๋อ รู้สึกว่าคลิกซี่โดนไล่ตามนะ ไปกันบนดีกว่า หรือว่าไปช่วยดี รู้สึกมันตามไม่ปล่อยนะครับผม ต้องไปช่วยแล้วแหละ อ่ะ โจมตีก็โจมตีครับ สโลว์ แล้วคิกซี่โดนดึงไง โดนดึงไง เอาดิ สโลว์อยู่ เอาดิ สโลว์อยู่ เอาดิ กด skill สามก็กด ulti ครับผม เขากดสามผมก็กดสามครับ ไม่เป็นไร แลกกันไปครับผม เอาเวลาคนละดอก slow อืม เอาดิ slow ไปดิ เอาดิ เล่นช้างนี่ค่อนข้างเล่นมันนะครับผม สำหรับใครที่จะตัดสินใจหาตัวแท้งดีๆสักตัวมาเล่นนะครับใน ไอ ดี ผมแนะนำเลยครับผมตัดสินใจเลยซื้อช้างมาครับ เล่นโหดมาก skill ก็ค่อนข้างมีประโยชน์ต่อทีมพอสมควรเลย ถึงมันจะเป็นตัวแท้งที่ stun ไม่ได้นะครับผม แต่มัน slow ได้แบบโคตร slow นะครับ แล้วก็ skill สามที่ช่วยเพื่อนได้แบบดีเยี่ยมนะครับผม อ่า บวกกับ skill สองที่ spam skill ได้รัวๆด้วย ค่อนข้างโอเคเลย ผมคิดว่านะ อ่า มาเด้ มาเด้ อ๋อเลยก็ได้นะครับ น่าจะจบนะ พอรู้สึกว่าทีมของเขาจะกันเราไม่ค่อยอยู่ เอาเด็กยิง skill สามมาแล้วไง slow ระเบิด ตูม เรียบร้อย ดูด ดูด slow ครับผม เรียบร้อย แล้ว skill slow ของเรามันไปไกลมากนะ รัศมีมันค่อนข้างไกลเลยนะ จะจบไหมในเกมเนี้ย อืม คลิปไม่มาเลยครับ ขึ้นไม่ได้ ต้องไปเลนอื่นแล้วล่ะ ถอยเลย ถอยเลย เดี๋ยวยื้อไว้ ถอยไปก่อน คือคลิปมันมาช้า ไม่ถอยก็บวกต่อครับ ไม่เป็นไร มา เอาเลย นี่ไง โอเค ตีป้อมครับ คลิปมาแล้วตีป้อม ตีป้อม อือหือ อื้อหือ มันไม่ยอมให้ตีว่ะ มันสู้ว่ะ อือหือ โอเค บัตเทิลไฟเกิดอีกรอบหนึ่ง อืม เกิดอีกรอบก็ตาย ผมยืนบังให้อยู่ วิ่ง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  อื้อหือ แล้ว ตอนแรกผมยืนบังให้เขาไง เขาไม่ยอมวิ่งไง คิกซี่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปเลย ถอยไปเลย เดี๋ยวให้ตีป้อม อื้อหือ แล้วนาครอสเขาตามผมเข้ามาทำไมอะเมื่อกี้ คิกซี่ก็เริ่มบ่นแล้วนะผม คือเมื่อกี้ผมจะเข้าไปยื้อเกมให้นะครับ ให้นาครอสมันตีป้อมกับคลิปไง แต่มันดันเข้ามา skill สามป้อมตีตาย เออว่ะ เดี๋ยวผมคนเดียวก็คงต้องกลับบ้านครับ กลับเดฟ คือจริงๆช็อตเมื่อกี้น่าจะจบได้นะ แต่ว่าก็ไม่จบ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมทำแกล้งงงแป๊บ อะไรอ่ะ งง อ่ะ ทำแกล้งแบบใส่ซื่อใส่ซื่อแป๊บหนึ่งนะครับ ทำแบบออนตะโลกนะครับผม โอเคไป ออกันใหม่ มา ผมว่าอออีก อออีกสักครั้งนี่น่าจะจบแล้วนะ คือแบบเมื่อกี้มันทั้งคลิปทั้งอะไรมันไม่นี่ไง คลิปก็ไม่พร้อมนะ ดันคลิปขึ้นไป มาสิ โอ้โห สิบหกนาทีกว่าแล้วยังเข้าป่าอยู่อีกมาได้แล้วเพื่อน สั่งถอยก็ถอยมา ถอยก็ถอย แล้วเตียวเซียนจะตายแล้วนะ ครึ่งหลอดแล้วนะ <laughs> โดนอะไรวะ มามามา เอา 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 เอาก็เอา มา มา กด skill สาม นี่ปลด ปลด slow ของ Butterfly ครับผม นี่ไง สวยครับ slow spam skill สอง slow ติดสามตัวเลยนะ slow ต่อครับผม slow อย่างต่อเนื่อง slow อย่างต่อเนื่อง โอ้โห โอ้โห แวนยิงแรงมากครับ แล้วบ้านเราโดนดันไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Butterfly Butterfly เอาก่อนเลย วิ่งมาทางนี้พอดี slow ได้อยู่ slow ต่อครับ สู้เหรอ โอ้โห Butterfly ฟันแรงจริงวะ โอ้โห แล้วไม่โดน <laughs> Butterfly ฟันแรงมากครับ เมื่อกี้คลิกซี่เลือดตั้งเยอะนะ ตาย slow โอเค ประกันบ้านก่อนนะครับ เพื่อนเราก็น่าจะดันจบนะเนี่ย ให้เพื่อนไปดันเลยก็ได้อยู่ แวน โอ้ มันเกิดแล้วอะ น่าจะแตกครับ กันไม่อยู่ โอ้ย ขอเพิ่มมานาแป๊บนะครับ อืม มา ต่อ ตอนนี้คือของผมน่าจะ ของผมนี่ฟูลแล้วนะครับ ของที่จะออก รู้สึกว่าเป็นเกมแรกหรือว่าคลิปแรกนะเนี่ยที่ผมของฟูลได้นะ ของที่คิดว่าจะออกแล้วมันฟูลได้นะ <laughs> ปกติเกมจะจบเร็วนะครับ เกมนี้เกมมันยื้อนะครับผม สิบแปดนาทีกว่าแล้วอะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไป โอเค มา ให้มันรู้กันไป ตี โอ้โห มันตีคองครับ มันตีคอง เดี๋ยวผมจะพยายามลาดคองนะ รอ skill สองลาด โอ้โห ไม่ หืม spam skill ไม่ ไม่ทันนะครับ skill สองมันไม่ถึงไง ก็ต้องกลับมา def ครับผม เพราะว่าเกมเราเสียเปรียบแล้วตอนนี้ def เถอะเพื่อน เขาได้คองนะครับ ได้พลังโจมตีบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาออกลางกันใช่ไหม มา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  กลางก็กลาง ได้หมดครับ ถ้าสดชื่น เอาเลยมา กด skill สามเลยครับผม ลบ buff ทุกอย่างทิ้งก่อน โอ้โห แล้วไอ้นู่นมันไม่ตายไง เดี๋ยวเดี๋ยวตามล่ามันก่อน อือหือ มัน skill skill สาม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ผมยังมีตายเกิดอยู่นะ แล้วบัตเทิลไฟเขาก็มี โอ้โห แล้วบัตเทิลไฟวิ่งเข้าหลัง ได้อยู่ครับ ผมยังมีเกิดอยู่ แวน แวนยิงแรงมากครับ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ รอมันเกิด slow ให้ โอเค เฮ้ย กลับมายิงก่อน นี่ไง เรียบร้อย แวนเล่นค่อนข้างโหดนะครับผม แวนทีมผมนะ คลิปก็มาแล้วครับ แทงไม่ไหวนะตอนนี้ เจ็บ เจ็บหนักอยู่ ใจเย็น ใจเย็น โอเค คลิปมาครับ จบเกมเลยแล้วกัน ผมก็ตามเดิมครับ skill สาม อ่า <laughs> เข้าไปล้อเลียนเขานิดหนึ่งนะครับ โอเค กว่าจะจบกันได้นะ เล่นเอาซะเหนื่อยเลย โอเค เอ็ม วี พี นะครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วยเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะ เกมนี้ทำมันเล่นไหมนะ อืม โอเค กำลังจะไปแพลตินัมหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม rank Diamond อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับสกอร์เกมนี้ ก็เป็นตัวแท้งที่ดีนะ อย่างที่บอกไปสำหรับใครที่ยังหาตัวแท้งเล่นไม่ได้ ตัวแท้งดีๆเล่นไม่ได้ก็แนะนำตัวช้างนะครับผมไปหามาเล่นกัน และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ถ้ากดแชร์ได้นี่จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ